ก็จกแค่เพียงจไปจอบไปเรียบดีโอติตตอกเงี้ยไปจอดไปที่จอตอนเดชีสมอยยงูใช้หนูปล่สูตนี่นะใเนใช่ปล่สูตนี่นาะฮะ่ถเธอแดนปล่สูนรเสปนไปโยชน์ันเรียบโยชน์ที่ตะค่ายปอเดม้นึงใช้แล่อเรว่คย นี่จอเดนเดสินีปปเลสูนี่น้อนาะนี่อยู่จนที่ดีแต่ข้าแี่ปอนึงใช้อะได้เป็นการเกี่ยวเดีิยวถึงนเป็นเด็กเป็นเด็กตันเนาะมด้ตอบห่อยที่ตะกียนาะที่ตะเกีนะเจนินเนาเนี่มอยขอน้องพดทธิตมเนาะนิ่กัพิตมเนาะเจนนมอยจะลอาคิดอีหลีดคขเนาะ สอบสตัวเนี่ยอยู่เรื่องที่ป๋อนี่เนี่มอขนาดกดปีนเนาแต่ครับกเปืนะทีนี่แต่คาติดดินน้อยติดดิันน้อยพู้ติดตามไม่เตเตยเจนีงเนี่ยจอตัวกนทีนะมอโกยลังถใจเนี่ยใช่เจนี่นอเสนอ